ธีรศักดิ์เผยพิมายกองหน้าทีมชาติไทย เปิดใจก่อนช่วยทีมปะทะทีมชาติซาอุดีอาระเบียในศึกเอเชียนคัพ 2023 นัดสุดท้ายกลุ่ม F ความเคลื่อนไหวของฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่เตรียมทำศึกเอเชียนคัพ 2023 นัดที่สุดท้ายกลุ่ม F พบกับทีมชาติซาอุดีอาระเบียที่เอดูเคชั่นซิตี้สเตเดียมในวันที่ 25 มกราคม 2567 เวลา 22 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยถ่ายทอดสดทาง PPTV HD 36 และ T Sports 7 ล่าสุดธีรศักดิ์เผยพิมายกองหน้าทีมชาติไทย กล่าวว่าพวกเราก็มีความพร้อมเต็มร้อยเพราะเราทำงานหนักมาทั้งสัปดาห์ซาอุดีอาระเบียเป็นทีมที่แข็งแกร่งเพราะพวกเขาเพิ่งไปเล่นฟุตบอลโลกมาชนะอาร์เจนตินามาด้วยพวกเขาเป็นทีมที่ดีมากดีมากเราจะเก็บประสบการณ์จากซาอุให้ได้มากที่สุด บรรยากาศในทีมก็ดีเราอยากเข้ารอบลึกๆให้ได้การเจอกับทีมระดับทวีปเอเชียทุกทีมเป็นทีมที่ดีที่ผ่านมาผมได้เล่นกับทีมU23 เป็นส่วนใหญ่การมาเล่นชุดใหญ่ในครั้งนี้จะพยายามเก็บประสบการณ์ให้ได้มากที่สุดการได้เล่นกับรุ่นพี่ก็ดีใจและตื่นเต้นพยายามเรียนรู้ให้ได้มากที่สุด เป้าหมายในเกมต่อไปหวังว่าจะมีแต้มเราจะทำให้ดีที่สุดเพราะเราทำงานหนักมากได้ดูฟุตบอลโลกในทีวีมาแล้วถ้าเราได้ลงไปเล่นในสนามที่ใช้แข่งขันคงภูมิใจมากๆผมไม่ได้คิดว่าตัวเองจะมาไกลขนาดนี้พยายามทำงานหนักมาเสมอตั้งแต่เป็นนักเรียนจนได้มาเล่นกับสโมสรและได้ติดทีมชาติก็ดีใจครับและตื่นเต้นพยายามจะเติบโต ถ้ามีโอกาสก็จะพยายามทำประตูให้ได้ฝากแฟนบอลชาวไทยเกมนี้เป็นเกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มเราจะทำเต็มที่หวังว่าแฟนบอลจะส่งกำลังใจมาให้พวกเราด้วยนะครับ